สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆของวสรรค์พาทัวร์นะครับ วสรรค์พาทัวร์ก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ผู้ติดตามที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหน มีเยอะมาก แปดคน <laughs> คือก็ขอบคุณจากใจนะครับที่ยังติดตามไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับก็วันนี้ก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมามาพูดคุยกับเพื่อนๆมามามาให้เพื่อนๆได้มาแชร์เพื่อนๆเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะมาอวยพรในวันปีใหม่ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ เป็นวันที่หนึ่งของเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ปีสากลก็คือ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็วสรรค์พาทัวร์อยากจะขอขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นเป็นเพื่อนกันมาโดยตลอด คือตั้งแต่เปิดช่องวสรรค์พาทัวร์มาจนถึงช่องจนถึงปัจจุบันจนถึงวันนี้เนี่ยก็คือยังไม่ยังไม่ห่างหายกันไปไหน ถึงแม้เราจะมีอ่าเราจะเป็นครอบครัวเล็กๆ แต่ก็มีความอบอุ่นครับ ก็วันนี้ที่ผมทำอัดคลิปอยู่ตอนนี้ผมอยู่มาเลเซียนะครับ ซึ่งผมมามาเลเซียอีรอบนี้คือผมไม่ได้ไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าหนึ่งเลยคือผมอยู่ห่างไกลจากจากเมืองหลวงนะครับ ผมอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวง แล้วก็การเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยคือผมมาเพื่อที่จะรอรอวีซ่าเพื่อที่จะเดินทางไปอีกประเทศหนึ่ง ไปประจำอยู่อีกประเทศหนึ่งนะครับ คือไปทำงาน ถ้าอย่างที่รู้ผมทำงานอยู่ต่างประเทศเป็นบริษัทเหมืองแร่นะครับ เป็นเทรนเนอร์อยู่บริษัทเหมืองแร่นะครับ เป็นเทรนเนอร์เกี่ยวกับเครื่องจักรงานเหมือง อยู่ในเหมืองแร่ คือคือวันนี้ผมมาอยู่ที่โรงแรมทรานสิตของประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งปกติแล้วที่ผมมาทุกครั้งเนี่ยผมจะอยู่ที่ผมจะไปอยู่โรงแรมที่ กัวลาลัมเปอร์ แล้วก็ ไชน่าทาวน์ ซึ่งโซนนู้นน่ะคือจะเป็นโซนโซนตลาด โซนแหล่งท่องเที่ยว คือผมก็ได้ทำคลิป ได้ทำคลิปหลายๆคลิปมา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 ให้เพื่อนๆได้ชมว่าเออวสรรค์พาทัวร์ไปเที่ยวไหน แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวประเทศมาเลเซียนะมันมันมีที่ไหนมั่งในโซนนี้อะไรประมาณเนี้ย หรือก็ไปเที่ยวตรงไหนไปกินอะไรยังไง ในในประเทศมาเลเซียในโซนนี้อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็บางคนก็อาจจะอยากจะมาเที่ยวประเทศมาเลเซียกัวลาลัมเปอร์แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ก็ไปติดตามได้ในในในคลิปที่ผ่านๆมานะครับว่าในกัวลาลัมเปอร์เนี่ยในมาเลเซียกัวลาลัมเปอร์เนี่ยมันมีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรยังไงก็เข้าไปเข้าไปติดตามแล้วก็ถ้าเกิดมาเที่ยวมาเลเซียก็ตามนั้นเลย คือคลิปที่ที่ทำลงไว้สามารถไปเที่ยวได้เลยทุกที่นะครับ ก็วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ในการเดินทางจากประเทศแอฟริกาใต้ แล้วก็จนกระทั่งมามาถึงมาเลเซียนะครับ คือผมเดินทางจากเมืองกัมสเบิร์กของประเทศแอฟริกาใต้ เดินทางมาแล้วก็จะบอกว่าการเดินทางเนี่ย คือถ้าเรามีสิ่งของเนาะผม ผมโดนค่าปรับ ค่าปรับน้ำหนักนะครับ ค่าปรับน้ำหนักเป็นเป็นสนามบินเล็ก เป็นสนามบินภายในประเทศไง แล้วก็อ่าผมก็จะขนของออกมาหมดเลย ครั้งเดียวเลย เพราะว่าผมจะไม่ได้เดินเดินทางกลับไปที่นั่นอีกแล้ว คือผมจะย้ายประเทศตอนนี้ผมก็ขนของออกมาหมดเลย ผมก็มีกระเป๋าลูกใหญ่อยู่สองลูก แล้วก็ลูกเล็กอีกสองลูกนะครับ แต่สนามบินภายในประเทศนี่เขาจะจะให้กระเป๋าแค่ลูกเดียวในการในการติดตัวนะครับ กระเป๋าที่จะต้องชั่งน้ำหนักลงใต้ท้องเครื่องหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่เกินยี่สิบสามกิโลอ่ายี่สิบกิโลขอโทษยี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ต่อหนึ่งลูก แต่เรามีสองลูก มันก็น้ำหนักมันก็เกินอีกลูกหนึ่งก็ไม่ไม่ถึงยี่สิบนะครับสิบกว่ากิโล แต่ว่าคือน้ำหนักเกินผมก็โดนเสียค่าปรับไปแปดร้อยแรนด์แปดร้อยแรนด์แอฟริกาใต้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นราคาที่ถูกนะแปดร้อยแรนด์แต่ถ้าเกิดเรามาชั่งที่ในในสนามบินที่โจฮันเนสเบิร์กมันจะมันจะต้องเสียมากกว่านั้นเขาจะต้อง
Okay.
ชาร์จมากกว่านั้น คือจะเสียมากแล้วก็เสียเป็นคือหลายร้อยหลายร้อยแรนด์ ครับ เท่าที่ไปไปถามเข้ามาแล้วเนี่ยก็ก็คือเขาคิดเป็นกิโลกิโลละกิโลละเท่าไหร่ผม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 จำไม่ได้แต่ว่าของผมเนี่ย ผมลองคำนวณแล้วเนี่ยอื้อฮือเป็นเป็นเงินที่เยอะมากนะครับสำหรับการเสียค่าปรับ
Okay.
ค่าน้ำหนัก ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเดินทางไปที่ไหนก็ช่าง เราควรจะคำนวณคำนวณสิ่งของของเราคำนวณน้ำหนักของของเราในกระเป๋า แล้วก็จะเขาจะอนุญาตให้เราเอ่อมีกระเป๋าหิ้วได้สองลูก คือแบกหนึ่งลูกหิ้วหนึ่งลูกอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่คือสามารถติดตัวเราไปเนี่ยขึ้นขึ้นบนเครื่องได้สองลูกนะครับ แต่ก็มีน้ำหนักที่กำหนดอีกอะคือหนึ่งลูกเนี่ยคือจะต้องไม่เกินแปดกิโลนะครับ
Okay.
ที่เราหิ้วติดตัวเราขึ้นขึ้นเครื่อง จะต้องไม่เกินแปดกิโล คือผมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือผมก็เห็นบางคน พวกฝรั่งหรือ <coughs> ใครหลาย ๆ คนผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้เสียเงินหรือเปล่า บางคนก็เป็นกระเป๋าลากนะลูกใหญ่ๆนะเอาขึ้นไปบางคนก็สิ่งของเยอะๆเนี่ย ติดตัวเห็นเขาหิ้วขึ้นเครื่องกันผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้เสียเงินหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วกำหนดที่เขาให้มาตรฐานคือ แปด กิโลนะครับ ที่สำหรับหิ้วขึ้นเครื่อง ส่วนใต้ท้องเครื่องก็คืออ่าถ้าเป็นสายการบินใหญ่ ๆ สายการบินสนามบินอินเตอร์นะครับ International เนี่ยก็คือจะได้ ยี่สิบสาม กิโล ซึ่งพอมาบินผมบินจากอ่าเครื่องบินภายในประเทศมาอ่าสนามบิน International เนี่ยคือเป็นสนามบินระหว่างประเทศเนี่ย ผมก็ได้อ่าได้บินกับสายการบินกาตาร์แอร์เวย์นะครับก็ผมก็ได้กระเป๋าสองลูกอนุญาตให้ได้กระเป๋าสองลูก ลูกหนึ่งก็ยี่สิบสามกิโลแต่ผมมีลูกใหญ่ลูกหนึ่งแล้วก็ลูกเล็กลูกหนึ่งทีนี้เราต้องไปเฉลี่ยให้มัน balance กันเฉลี่ยของที่มันหนัก ลูกที่หนักก็เอามาใส่ลูกที่เบาอะไรเงี้ยคือให้ balance กันแล้วเราก็ลองเอาไปเช็ค เอาไปเช็คกิโลที่ที่เคาน์เตอร์ ที่เคาน์เตอร์ออกตั๋วนะครับ เช็คดูว่า ของเรามีน้ำหนักเท่าไหร่ พอได้ตรงนั้นปุ๊บเนี่ย เราก็จัดการแพ็คเลยหรือเราจะไม่มีปัญหาเรื่องค่าน้ำหนักตรงนั้นนะครับ
Okay.
ส่วนการเดินทาง เอกสารในการเดินทางสำคัญเลยก็คือหนึ่งวีซ่านะครับ ถ้าประเทศประเทศที่เราจะเดินทางเข้าไปเนี่ย คือต้องต้องมีวีซ่าเนี่ยเราเราจะต้องมีวีซ่าหนึ่งเป็นวีซ่าเดินท่องเที่ยวนะครับ ในการเดินทางวีซ่าท่องเที่ยว ถ้าถ้าเราจะไปทำงานหรือไม่ทำงานก็ช่าง แต่เวลาเราตอบเขาเราก็ต้องตอบเขาว่าเรามาท่องเที่ยวนะ คือถ้าเรามี
Okay.
ทำเป็นวีซ่าท่องเที่ยว แล้วก็ อ่าสอง ตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับ ต้องมีสองสองขานะครับ ตั๋วเครื่องบินต้องมีไปแล้วก็กลับ
Okay.
ไม่ว่าคุณจะไปแล้วไม่กลับมาแล้วเนี่ยก็ก็แล้วแต่ แต่จะต้องมีเครื่องบินไปแล้วก็กลับ ทำไม บางคนอาจจะงงว่า ผมเองก็ยังเคยงงว่าทำไมผมไปแล้วผมไม่กลับมาเนี่ย แล้วทำไมผมต้องมีอ่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ ก็คือเขา ตัวนี้มันเกี่ยวกับ เป็นการ support ตัวเราเอง แล้วก็เป็นการ safety เป็นการรับผิดชอบตัวเองว่า ถ้าเกิดเราเดินทางไป ประเทศนั้นแล้ว แล้วเราไม่สามารถที่จะเข้าประเทศนั้นได้ นึกภาพออกไหมอย่างพวกเพื่อนๆที่ไปเกาหลีหรือไป ประเทศอื่นๆที่ไปแล้วถึงหน้าด่านแต่เข้าประเทศไม่ได้ แล้วโดนส่งกลับ นี่คือนี่คือเหตุผลที่เขาให้มีตั๋วตั๋วกลับ นะครับนี่เป็นเหตุผลที่เขาให้มีตั๋วกลับ
Okay.
เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินทางไปถึงประเทศนั้นปั๊บเนี่ยถึงตมแล้วเขาเช็ค เขาเช็คเราเขาเขาบอกว่าเขาเขาไม่ให้เราเข้าเนี่ยเขาไม่ให้เราเข้าประเทศใน ไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ คือเขาเขาส่งเรากลับเนี่ย เขาไม่ให้เราเข้าเนี่ย ตั๋วนั่นแหละครับ จะเป็นตั๋วที่ ที่ทางตมของประเทศนั้นๆเขาจะเขาจะ อ่าเรียกว่า เขาก็จะติดต่อกับสายการบิน แล้วก็เปลี่ยนตั๋วให้เราคือมาเดินทางวันนี้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ส่งกลับ ส่งกลับมาที่เดิม ครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ต้องมีตั๋วเดินทางไปแล้วก็กลับ สอง แล้วก็สาม อย่างเราไปท่องเที่ยว เราจะต้องมี หนึ่ง อีกอีกอย่างหนึ่งคือ Booking โรงแรม นะครับ Booking โรงแรม จะต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยคือมันจะ มันจะเป็นอะไรที่ยากนิดนึง คือเขาจะมีคำถามบางประเทศเนี่ย ถ้าบางประเทศที่มันง่ายมันก็ง่ายนะ
Okay.
แต่บางประเทศที่มันยากเนี่ย คือเขาจะมีคำถามเยอะแยะมากมาย แล้วถ้าเราไม่มีอะไรที่มันพร้อมเนี่ย เขาก็จะไม่ให้เราเข้า นึกภาพออกไหม เหมือนเพื่อนๆที่ไปกรุ๊ปทัวร์เกาหลี ญี่ปุ่นหรือไปที่ไหนก็ช่าง คือ เรามีอะไรที่มันไม่พร้อมเนี่ย แล้วเราก็ การสื่อสาร อีกอย่างหนึ่งคือการสื่อสาร กุกกุกกักกักถามอะไรมาก็พูดไม่ได้ตอบไม่ได้ อันนี้ก็คือ อีกหนึ่งอย่าง ที่ควรที่ควรจะมีทักษะในการพูดการเจรจานะครับ เนี่ยคือหลักๆที่เราจะต้องมี แต่ถ้าเกิดเรามาเราไปทำงาน เราไปทำงานแต่เรายังไม่มี work ยังไม่มีวีซ่าทำงานเนี่ย เราไปเดินทางด้วยวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย เราจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือจดหมายเชิญ จดหมายเชิญ ซึ่งออกจากทางบริษัทที่เราจะไปทำงานด้วย คือบริษัทเขาจะออกเป็นจดหมายเชิญ ให้เรามาเที่ยวชมงานหรือมา หรือเชิญให้เราเข้ามาเป็นพนักงานอะไรเงี้ย คือบริษัทเขาจะทำเป็นเป็นหนังสือเป็นจดหมายให้เรา แล้วก็ อ่าบางบริษัทเขาก็จะมีสแตมป์จากกระทรวงแรงงานของประเทศนั้นๆ แล้วก็ส่งมาให้เรา ซึ่งเราจะถือเอกสารตัวนี้ ซึ่งมันจะควบคู่กับวีซ่าท่องเที่ยวตัวเนี้ย เราก็เดินทางเข้าเข้าบริษัทเขาจะรู้ว่าอ๋อเรามีบริษัทรองรับอยู่ เราไปทำงานเรามีบริษัทรองรับอยู่ ซึ่งในจดหมายนั้นคือเขาจะ มีรายละเอียดทั้งหมด ในการที่จะนำในการที่จะนำเราเข้ามาประเทศนี้สายการบินเขาจะรู้และเขาจะสามารถออกตั๋วให้เราได้นั่นเองนะครับ
I love you.
ก็นี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเดินทางเข้าไปท่องเที่ยว หรือว่าจะเข้าไปทำงานนะครับ ก็ นี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมได้ประสบด้วยตัวเอง ได้ได้เจอมากับตัวเอง แล้วก็ ประสบการณ์ของผมโดยตรงเลย ผมก็นำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆ ได้ได้ได้ชมได้รู้ได้ฟังกันว่า เออ บางบางคนอาจจะยังไม่รู้ไงว่า มันจะต้องมีวิธีการยังไงแบบไหนในการเดินทาง ที่มันถูกต้องที่มันจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราไม่พร้อมเรื่องพวกนี้นะ มีปัญหาแน่นอน บางครั้งเนี่ยคือ เราอาจจะทิ้ง ตั๋วเครื่องบินขานั้นไปเลย เพราะเราไม่สามารถที่จะเดินทางได้ นะครับ ถ้าเราเดินทางเที่ยวด้วยตัวเองเนี่ยคือเราต้องมี ตัวนี้ เราต้องมี สามสี่ อย่างเนี้ยให้พร้อมนะครับ ถ้าไม่งั้นการเดินทางของเพื่อนๆ จะต้องตะกุกตะกักแล้วก็จะต้องเกิดปัญหาตลอดการเดินทางแน่นอนนะครับ ยิ่งถ้าเป็นการทรานสิต อ่าอย่างบินไปจากประเทศนี้ไปทรานสิตประเทศนี้แล้วไปต่อเครื่องอีกประเทศนี้ข้ามไปอีกประเทศหนึ่งอันนี้ยิ่งยิ่งยิ่งแล้วเลย ถ้าเกิดเรา เราทรานสิตเนี่ยคือเราจะต้องทรานสิตได้แค่ประเทศเดียวนะ คือประเทศนี้แล้วก็ประเทศ อีกประเทศหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเราจะเดินทางไปทรานสิตประเทศนี้ไปทรานสิตประเทศนี้แล้วไปอีกประเทศหนึ่งอันนี้จะต้องมีวีซ่านะครับจะคือ ทรานสิตประเทศนี้คือไม่มีวีซ่าฟรีวีซ่าโอเคแต่ถ้าเข้าไปประเทศนี้เนี่ยอีกอีกประเทศหนึ่งเนี่ยทรานสิตอีกประเทศหนึ่งจะต้องมีวีซ่านะครับ เพราะเป็นประเทศที่สามนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าประเทศที่สี่ นึกภาพออกไหม คือประเทศที่สามก่อนที่จะเข้าประเทศที่สี่ เรามีวีซ่าประเทศที่สี่จริง เรามีวีซ่าเข้า แต่ประเทศที่สามเราจะต้องมีเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ คือ คือใน ใน ในหลัก ในหลักการแล้วคือเขาจะให้ได้แค่ประเทศที่สาม คือ คือ คือสุดที่ประเทศที่สาม แต่ถ้าเราจะไปประเทศที่สี่ ประเทศที่สามเราต้องมีวีซ่า เข้าใจนะครับ แต่ต้องมีวีซ่านะ คือการทรานสิตเนี่ย การทรานสิตเนี่ย คือทรานสิตได้ครั้งเดียว จากประเทศนี้ไปประเทศ ประเทศนี้ ก็คือไม่ ไม่ ไม่ต้องมีวีซ่า ใน ใน ในบางประเทศนะ ที่เขา ที่เขาเปิดวีซ่า เราไม่มีได้ แต่ถ้าเกิดเราจะไปทรานสิตอีกประเทศหนึ่ง เราจะต้องมีวีซ่าของประเทศนี้นะ ประเทศที่สาม ประเทศ ประเทศหนึ่ง สตาร์ท จากประเทศหนึ่ง ข้ามไปประเทศที่สอง ประเทศที่สาม แล้วประเทศที่สี่เนี่ย คือเรามีอยู่แล้ว เราต้องมีอยู่แล้ว วีซ่าเข้าไปทำงานหรือไปท่องเที่ยวไปอะไรเนี่ย <coughs> ถ้าไม่งั้น ไม่สามารถเดินทางได้นะครับ ไม่สามารถเดินทางได้ คือสายการบินเขาจะไม่ออกตั๋วให้เลย เขาจะไม่ออกตั๋วให้เลย แล้วตั๋วนั้นน่ะ
Okay.
ถ้าเราเดินทางไม่ทันเวลาเนี่ย มันก็จะทิ้งไปเลย แล้วเราจะมีปัญหา เราต้องออกตั๋วใหม่ ทำตั๋วใหม่อีก นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะครับ ในการเดินทางนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆตรงนี้มา มาฝาก แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุข ความ ความสุข ความเจริญ ร่างกายแข็งแรง กิจการงานรุ่งเรือง ทำอะไร ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้มี เพื่อนๆที่ทำธุรกิจอยู่ ก็ขอให้มีออเดอร์เยอะๆ ปังๆ นะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็ทำธุรกิจเสริมอยู่กับ บริษัทนูสกินที่ประเทศไทยนะครับ ผมก็ทำอยู่ แต่ก็มี มีเพื่อนๆในกลุ่มที่ประเทศไทย เป็น เป็นกลุ่มใหญ่ เป็นบริษัทใหญ่ครับ บริษัทจากอเมริกา คืออยากรู้ว่าวสันต์ทำอะไรก็เข้าไปที่ คลิป คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็มี มีคลิปก่อนหน้านี้ที่ ที่นำมา มา มา มาบอกให้เพื่อนๆ เอามาแชร์เพื่อนๆว่าผมทำอะไร แล้วก็อะไรยังไง ส่วนรายละเอียดว่าตัวทำแบบไหนจะได้รายได้อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปเอามาแชร์เพื่อนๆ ได้
Okay.
อ่า ได้ดูได้ชมอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยวสันต์ทำ ทำอะไร แล้วก็รายได้มันดีจริงหรืออะไรยังไง เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาแชร์เพื่อนๆได้ ได้ชมกันอีกทีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคน ทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ เอ่อ คงต้องจากลาเพียงเท่านี้ คลิปหน้าวสรรค์พาทัวร์จะนำอะไรมา เอามาแชร์เพื่อนๆ หรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง เอาไว้ติดตามนะครับ อย่าทิ้งกันไปไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ